ครับก็สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Mister M diy นะครับ ก็สวัสดีผู้ติดตามผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับขั้นตอนวิธีการ ซ่อมตู้เย็นแบบสองประตูนะครับ อาอาการนะครับเย็นบนไม่เย็นล่างนะครับ คือช่องฟิตเย็นปกตินะครับ ส่วนช่องข้างล่างนะครับมัน ไม่ค่อยเย็นนะครับ เย็นก็เย็นน้อยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นรุ่นนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับเราแกะนะครับแกะ ชั้นแกะอะไรออกให้หมดนะครับ แล้วก็เรา คลายน็อตสองตัวนี้นะครับ อ่าสองตัวนะครับแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาเลยนะครับ ก็ตั้งไว้ก่อนนะครับ ก็หลังจากนั้นก็แกะน็อตอีกสองตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ดึงออกมานะครับ ครับก็จะเจอว่า เป็นน้ำแข็งนะครับกรณีนี้นะครับคือพัดลมจะทำงานปกตินะครับมีเสียงพัดลมมีลมออกนะครับช่องด้านบนนะครับแต่ว่า ช่องล่าง ไม่เย็นนะครับไม่ค่อยเย็น ก็สาเหตุนะครับเพราะว่าเป็นน้ำแข็งนะครับ เป็นน้ำแข็งเกาะที่แผงนะครับ พัดลมจะเป่าผ่านผ่าน แผงนะครับ แล้วก็ลงไปช่องด้านล่างนะครับแต่ทีนี้น้ำแข็งมันตันนะครับลมก็ไม่ ลงไปน้อยนะครับความเย็นก็ลงไปน้อย อ่านี่คือสาเหตุมันครับคือน้ำแข็งนะครับก็เรามาดูกันต่อว่า ทำไมน้ำแข็งมันไม่ละลายนะครับ เราก็ต้องมาดู หลักการทำงานของเครื่องนะครับของตู้เย็นสองประตูนะครับ ก็น้ำแข็งจะมี ฮีตเตอร์นะครับ ช่วยละลายน้ำแข็งอยู่นะครับ ประมาณแปดชั่วโมงนะครับ ครั้งหนึ่ง อันนี้ถ้าผมเข้าใจผิดขอโทษด้วยนะครับแต่ก็ timer นะครับจะจับเวลานะครับประมาณแปดชั่วโมง แล้วก็ timer จะตัด คอมนะครับแล้วก็ปล่อยไฟมาให้ ชุด ละลายน้ำแข็งนะครับชุดฮีตเตอร์นะครับ ส่วนส่วนฮีตเตอร์นะครับจะทำงานควบคู่กับฟิวส์นะครับจะมีฟิวส์ มี timer มีฟิวส์แล้วก็ ไดมอนทอนนะครับ ไอไดมอนทอนตัวนี้นะครับเป็นตัวการตัดนะครับของฮีตเตอร์ ส่วนฟิวส์ตัวนี้นะครับ จะ ขาดนะครับต่อเมื่อฮีตเตอร์นะครับฮีตเตอร์อยู่ด้านล่างนี้นะครับเป็นหลอดฮีตเตอร์อยู่นะครับ ถ้า มันร้อนเกินนะครับร้อนร้อนเกินฟิวส์ตัวนี้จะขาดนะครับเพราะว่า ถ้าฟิวส์ไม่ขาดตู้เย็นไหม้ได้เลยนะครับ เพราะว่าความร้อนมันร้อนเกินนะครับก็ฟิวส์ตัวตัวนี้เป็นตัวช่วยป้องกันนะครับเพื่อให้ไฟมันขาดนะครับฮีตเตอร์มันหยุดการทำงานนะครับ ส่วนไดมอนทอนตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวสั่งนะครับ เปิดปิดให้ฮีตเตอร์ทำงานนะครับ อ่า อันนี้นะครับไดมอนทอนนะครับ อ่าเป็นตัว จับความเย็นนะครับติดลบ กี่องศาก็แล้วแต่รุ่นนะครับ เมื่อความเย็น ถึง ติดลบของตัวนี้นะครับ ฮีตเตอร์ก็จะติดโดยอัตโนมัตินะครับเพื่อละลายน้ำแข็งนะครับเมื่อละลายน้ำแข็งหมด ความเย็นจะลดลงมานะครับ ทำให้ไดมอนทอนตัวนี้นะครับก็ตัดฮีตเตอร์ออกนะครับ แล้วก็ระบบก็ทำงานไปปกตินะครับส่วน timer นะครับอ่า timer จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ อันนี้เป็น timer อ่าตัวตั้งเวลานะครับ ก็ครบแปดชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลักการทำงานก็ timer อ่าไดเมนทอนนะครับแล้วก็ฟิวส์ แล้วก็ฮีตเตอร์นะครับ อ่าแล้ว เดี๋ยวเรามา ตรวจสอบกันนะครับว่าตัวไหนเสียนะครับแต่ผมจะเปลี่ยนทั้งสามตัวนะครับทั้งไดเมนทอนฟิวส์แล้วก็ timer ด้านล่างนะครับ อ่าตัวสีดำนะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนทั้งสามตัวนะครับเพราะว่ามันทำงานควบคู่กันนะครับ อ่าถ้าสมมุติตัวใดตัวหนึ่งเสียนะครับ มันจะ นำพากันเสียนะครับในกรณีนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเรามาละลายน้ำแข็งก่อนนะครับ อ่าการละลายน้ำแข็งของผมนะครับเพื่อให้เร็วนะครับเร็วต่อการทำงานนะครับก็อันนี้เลยนะครับ อ่าไดร์เป่าผมนะครับเป่าไปเลย ก็โอเคครับผมก็ ละลายน้ำแข็งนะครับออกหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ถอดตัวนี้นะครับมาเช็คดูนะครับ ก็แดงน้ำเงินนะครับเป็นฟิว อ่าอันนี้ของฟิวนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะ อ่าถอดทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอ่าฟิวนะครับแดงน้ำเงินนะครับแล้วก็ใบเมนทอนนะครับสีน้ำตาลส้มนะครับ อ่าขั้วนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผม ตัดภาพเลยนะครับเพราะว่ามันแกะยากนะครับ แล้วก็มันเสียเวลาด้วยนะครับ ครับก็อันนี้ผมก็เปลี่ยนของใหม่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ไดเมนทอนนะครับของใหม่นะครับ อ่าทดแทนอันนี้นะครับ อันนี้อันเก่านะครับ ดูแล้วน้ำเข้านะครับ ก็ส่วนอันนี้ฟิวนะครับฟิวของใหม่นะครับมันมีกิ๊บล็อกอยู่นะครับ อ่าใส่ให้ตรงตำแหน่งด้วยนะครับ อันนี้เป็นฟิวของเก่านะครับ ก็เป็น thermo fuse นะครับ ช่วยป้องกันหลอดฮีเตอร์นะครับ ไม่ให้มันร้อนเกินนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น timer นะครับ อ่าอันนี้ timer ของเก่านะครับจริงๆตัวนี้ไม่ได้เสียนะครับ อ่าแต่ผมจะเปลี่ยนไปด้วยเลยนะครับเพราะว่ามันไม่กี่บาทนะครับไม่ถึงร้อยนะครับอันนึง ก็ทั้งสามอย่างมันจะทำงานร่วมกันนะครับ timer แล้วก็ไดเมนทอนแล้วก็หลอดฮีเตอร์แล้วก็ฟิวส์นะครับ ก็ timer นะครับอ่าจะอยู่ ช่องด้านในนี้นะครับ อ่าอันนี้ผมก็เปลี่ยนตัวใหม่แล้วนะครับ ก็ดูขาดูอะไรให้ตรงกันด้วยนะครับอันนี้เป็นของใหม่นะครับ timer อ่าส่วนหลอดฮีเตอร์นะครับอยู่ด้านล่างนี้นะครับ อ่าด้านล่างนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนนะครับ อ่าพอดีผมหาหาที่ตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นมี อ่ากิ๊บล็อกนะครับแบบนี้นะครับไม่มีนะครับผมหาไม่เจอนะครับผมก็เลยต้องซื้อมาแบบธรรมดานะครับก็ตัด ตัดต่อเอานะครับ อันนี้ตัดต่อเอานะครับ อ่าพัน ท่อหดเทปอะไรสายไกวแล้วก็พันเทปพันสายไกวนะครับให้แน่นหนาเลยนะครับเพราะว่าป้องกันน้ำนะครับ อ่าทั้ง ฟิวด้วยเลยนะครับอันนี้ก็เป็นของฟิวนะครับ อ่าตัดต่อเหมือนกันนะครับ พอดีมันหาขั้วที่เป็น อ่ากิ๊บล็อกแบบนี้หาไม่เจอนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพันอ่าฟอยล์นะครับ ฟอยล์ ปะหม้อนะครับ ก็อันนี้ไดเมนทอนนะครับก็ ให้ตรงตำแหน่งเดิมนะครับ ก็ใช้ cable tie รัดนะครับ ก็หลอดฮีเตอร์นะครับเดี๋ยวผมจะมาวัดค่าโอห์มให้ดูนะครับว่า เท่าไรนะครับถึงจะใช้ได้นะครับโดยปกติอยู่ประมาณสามร้อยถึงหกร้อยนะครับถึงใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมมาวัด ให้ดูนะครับ โอเคครับ ก็ตั้งย่านวัดโอห์มนะครับ ไปที่ สองพัน โอห์มนะครับ เพราะว่าค่ามันเดิมๆประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย มิลลิโอห์มนะครับ ค่าที่ใช้งานได้นะครับ ก็ หลอดของหลอดฮีตเตอร์นะครับ อาจจะเส้นนี้นะครับ เส้นสีชมพูที่ต่อมาจากฟิวส์นะครับ ไอของฮีตเตอร์ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเส้นสีน้ำตาลนะครับ ก็สองเส้นนี้นะครับ ก็โอเคครับ สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิโอห์มนะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผม จะใส่ให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ก็นี่เดี๋ยวผมจะห่อฟอยล์นะครับ เป็นฟอยล์แบบนี้นะครับ ห่อให้เป็นแบบเดิมเลยนะครับ ก็โอเคครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลมเย็นนะครับ ปกติ ส่วนช่องด้านล่างนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็ลมเย็นออกแล้วนะครับ อ่า โอเคครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนสามตัวนะครับ อ่า ฟิวส์ ไดเมนตัน แล้วก็ timer นะครับ มันจะทำงานเชื่อมโยงกันนะครับ สามตัวนี้นะครับ ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเสียเลยนะครับ ก็ แนะนำให้เปลี่ยนทั้งสามตัวไปเลยนะครับ ไหนๆก็แกะออกมาแล้วนะครับ ตัวไม่กี่สิบบาทนะครับ ก็อย่างเช่นเหมือนฟิวส์ขาดนะครับ อ่า มันต้องมีสาเหตุนะครับ ที่ต้องทำให้ฟิวส์ขาดนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนทั้งสามตัวไปเลยนะครับ ก็ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดถูกใจ ให้ช่องกับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ